วันนี้ก็จะมาคุยกันหลังดูจบนะครับสำหรับ Deadpool and Wolverine นะผมเพิ่งออกมาจากโรงเลยแล้วก็โอ้โหมันเต็มไปด้วยหลากหลายความรู้สึกมากนะครับแต่โดยรวมคือชอบมากๆนะครับเรื่องนี้ก็มาคุยกันครับผม อันดับแรกเลยก็ต้องโอ้โหต้องบอกว่ามา เต็มจริงๆนะ
And I turn it into a joke.
ครับคาปิโอตัวละครอะไรต่างๆแม่ง
But I care.
มาแบบครบนะ ครับ
And I want to use that
น้อง ดาฟเน่คีนอย่างเงี้ยที่เราคิดว่าเฮ้ยจะมาหรือเปล่าสุดท้ายก็มานะครับเอาพูดถึง
for something important.
เรื่องของเนื้อเรื่องก่อนดีกว่านะครับอยู่ดีก็กระโดดไปถึงดาฟเน่คีนได้ไงคือมันก็จะเป็น
The way that I've attacked these team up.
Deadpool ที่ต่อมาจากภาค1ภาค2ใช่ไหม ต
In my world,
อนภาค 2ตอนสู้เคเบิลอย่างเงี้ยก็ได้อุปกรณ์ที่สามารถ time travel ได้แล้วก็ไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะ
you're well regarded.
ครับทำให้ The Gang เนี่ยรอดกันมาทั้งหมดนะครับสุดท้ายแล้ว
You're an X-Men.
TVA ก็ เลย
Not that you would be X-Men.
มาเอาตัวไปมาหิ้วตัวไปเพราะบอกว่าเนี่ย
Wolverine.
เดี๋ยว มันจะไม่มีการ prune ไม่มีการแบบไล่ทำลาย โลกแล้วแต่ว่าก็รอแบบให้โลกมันล่มสลายไปอีกเป็นพันๆปีนะครับแต่ว่าอยากจะ
He's a hero in my world. No. You ain't shitting, man.
ไม่อยากขี้เกียจรอนานอะไรเงี้ยก็กะว่าจะให้มันเจ๊งๆไปเลยแล้วก็ Deadpool ดึงออกมานะครับ
This guy used to beg me to wear this suit.
แต่ว่า Deadpool เนี่ยก็ไม่ยอมนะครับ ก็
So did Storm, Beast.
ทำตาม สิ่งที่
But I couldn't have him thinking I wanted to be there.
หัวใจเรียกร้องนะครับ ก็ไปตาม โลแกนมาแต่ว่าโลแกน คือ
It was too late.
คิดว่าเป็นอมตะใช่ไหมคิดว่าขุดขุดไปแล้วจะเจอแต่ว่าเจอเป็นโครงกระดูกแล้วนะครับก็คือตายจริงๆ
My entire world is right here in this picture.
แต่ก็เ ขาก็เลยใช้อุปกรณ์ของ TVA เนี่
I have no idea how to save it alone,
ยแบบ ไปตาม multiverse ต่างๆนะครับจนไป
but you
เจอ
know how to save it.
คนหนึ่งที่เหมาะมากนะครับก็เลยเอาคนนี้มามันมี multiverse ที่แบบแม่งเป็นตัวเตี้ยด้วยแบบมันแบบตัวเตี้ยๆคนหนึ่งนะแล้วก็มีหลาย multiverse มากนะครับสุดท้ายก็เนี่ยมาเจอ
Whoever you think I am,
คนนี้อ๋อมีอันนึงที่เป็นแฮร์รี่แควิลนะครับแบบโอ้เราทุกคนในโรงก็แบบโอ้นะครับแล้วก็เอาคนนี้ มา
got the wrong guy.
คนนี้ก็ เหมือนเป็นวูล์ฟเวอรีนที่ล้มเหลวอะเพราะว่า พวก X-Men ตายหมดแล้วนะครับมันก็แบบ มาแบบขี้โมโหอะไรต่างๆนานานะครับสุดท้ายก็เอากลับมา TVA ก็ไม่สำเร็จใช่ไหมโดน prune ไปโผล่
Are you ready?
ในโลกนั้นเสร็จแล้วก็ในโลก ขยะนะผมเรียกโลกขยะแล้วก็
Fuck yeah, I'm ready. I'm the Wolverine.
ไปเจอตัวเหมือนกับเป็นตัวร้ายตัวใหม่นะครับซันดราใช่ไหมที่เป็นเขาบอกว่าเป็น twin กับ เป็น twin กับตัวของชาลส์ซาเวียนะครับ
Stop.
ในอีก multiverse หนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับก็กลายว่าเอ้า เรื่องราวก็ไปกันใหญ่นะครับสุดท้ายก็ไปรวมทีมนะครับรวมทีมกับคนที่ถูก ทอดทิ้งอ่ะคนที่ถูก prune ทิ้งไปหมดแล้วนะครับ
More drink and then I'll leave.
ตอนที่โดนจับเนี่ยก็เจอ กับคริสอีแวน
Hi, Peter,
นะครับ
and I need you to come with me right now.
แต่คริสอีแวนที่มาเนี่ยเราเข้าใจว่าเฮ้ย นี่คือกัปตันอเมริกานี่หว่ามาทำอะไรวะ
I'm not interested.
นะครับแต่ผมมาตังหงิดแล้วว่าแบบเฮ้ย
I'm sort of on the tick-tick, so
มันใช่เหรอวะมันจะเอากัปตันอเมริกามาทำไมวะ นะครับ
This gap, the claws.
สุดท้าย
It's quite common in Wolverine's own form.
แม่ง ไฟมา <laughs> ไฟมา สุดท้ายแม่งคือ
Unless you want to take a deep breath through your
Human Torch นะครับมันคือแบบไอ้
forehead, I suggest you reconsider.
Fantastic Four นะครับแล้วก็มันเป็นคนที่โดน prune ทิ้งเพราะว่า Fantastic Four จริงๆคือมันจะมี2เวอร์ชันน่ะหลังจากคริสอีแวนใช่ไหมตัวเองเนี่ยไม่ได้รับบทนี้ แล้วเพราะไปเป็นกัปตัน
I'm about to lose everything that I've ever cared about.
อเมริกาแล้วก็ เวอร์ชันต่อมาก็เป็นไมเคิลบีจอร์แดนแล้วก็เวอร์ชัน
My life.
ใหม่ก็จะเป็นตัวของ
Is that what you said when your world went to...
เอ็ดดี้ใช่ไหมคือโห ตัวละครที่ถูกหลงลืมไปแล้วนะครับสุดท้ายก็มานะแล้วก็ โดนดึงเนื้อหลุดออกมาจากกระดูกนะครับ แบบอย่างโหดเลยนะครับ สุดท้ายก็ไปรวบรวมทีมใช่ไหมมี Elektra มี Blade มี Gambit นะครับ แล้วก็มี Dogpool คือแบบ โอ้ยอย่างเจ๋งนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ ไปบังคับ Cassandra ให้ ส่งกลับมาที่โลกของ Deadpool ได้ แล้วไอ้พวกตัวแปรมาเต็มเลย แล้วก็บู๊กันอย่างมัน นะครับ สุดท้าย Cassandra จะทำลายหลายๆ multiverse ทิ้งก็ ตัวของ Wade Wilson นะ Deadpool กับ Logan ก็ช่วยกันหยุดไว้นะครับ แล้วก็ไม่ตายด้วยเพราะว่าถ้าเป็น 1 คนหยุดอาจจะตายแต่ 2 คนรวมกันเป็นพลังอมตะคู่ก็เลยไม่ตายนะครับ ก็เลยจบแบบ happy ending นะครับ นี่สรุปเรื่องภายในนาที 2 นาทีนะครับ อย่างรวดเร็วมาก ข้าม เรื่องราวแบบเละๆเทะๆไปนะครับ แต่โอ้โหตลอด 2 ชั่วโมง 7 นาทีแม่งเป็นความ หาฤหันแบบสุดๆ แค่ตอนเปิดตัวเรื่องอ่ะที่เป็นแบบเครดิตคนทำเรื่องขึ้นมา ตอนที่มันฉากที่สู้ ตอนหิมะใช่ไหมครับ ตอนไปขุดหลุมโลแกนเนี่ย ก็อย่างมันแล้วนะ เอากระดูกของวูล์ฟเวอรินน่ะมาฆ่าพวกแบบว่าทหารของ TVA นะครับ อย่างมันนะ แล้วก็โชว์ความเรท R 18 บวกเลือดสาดอะไรเงี้ยคือแบบเต็มที่นะครับ แล้วก็เต้นไปด้วยครับไปไปไป <laughs> คือแบบสุดจัดนะ คือ ผมว่า Ryan Reynolds เนี่ยเกิดมาเพื่อ Deadpool จริงๆแล้ว Deadpool เนี่ยก็คือ MJ จริงๆนะครับ คือ Marvel Jesus จริงๆ มาเพื่อกอบกู้ Marvel เลยนะครับ มี cameo เยอะมากนะจริงๆ ถ้าจะไล่กันนะครับในเรื่องนี้ ก็คริส อีแวนมาใช่ไหม Dafne Keen มานะครับ พวกตัวละครจาก X-Men ทั้งหลายอ่ะ Sabretooth อะไรพวกนี้ Colossus นะครับ แก๊ง Deadpool เนี่ยมาอยู่แล้วนะ Pyro ก็มา Pyro ก็คือไอคนที่ ปล่อยแก๊สได้ไม่ใช่ปล่อยไฟนะ ต้องบอกก่อนว่า Pyro เนี่ยหลายคนก็จะผิดว่าใน X-Men เนี่ยเขาปล่อยไฟได้แต่จริงๆเขาต้องอันนี้ใช่ไหมต้องจุดไฟแช็กแต่เขาเนี่ยเป็นแบบคุมไฟได้ ตอนที่ Pyro มาสู้กับ Human Torch นี่ก็คือแบบ <laughs> พลังมันกินขาดอะใช่ไหมเหมือนกับเวลา Wolverine สู้กับ Magneto อย่างเงี้ยมันคือแบบ เหล็กสู้กับแม่เหล็กอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือไฟสู้กับคนที่ดูดไฟได้แล้วก็แพ้ราบคาบนะครับมีใครวะกำลังนึกอยู่ Channing Tatum ใช่ไหมที่มาในบทของ Gambit เพราะเขาก็บอกว่า เหมือนกับเหมือนเป็น cast ต้นๆอ่ะที่ว่าจะได้นะสุดท้ายก็เป็นแบบ cast คนอื่นไปใช่ไหมครับ Elektra ที่ไม่ได้ มีหนังต่อนะครับแล้วก็ใน Daredevil ก็เปลี่ยนตัวแสดงไปด้วยนะ จริงๆถ้ามี เอา Matt Damon มาได้เอ้ยไม่ใช่ เอา Ben Affleck นะครับมาได้นี่คืออย่างฮานะครับแล้วก็มี ตัวของ Blade ใช่ไหมก่อนที่จะได้ Blade คนใหม่อย่างเงี้ยคือโอ้ มันมีความ
I smell what you're stepping in, Sensei.
ที่แบบเอาตัวละครมาขยี้
Your little cinematic universe is about to change forever.
เยอะมากนะ ครับ แล้วก็ช็อต end credit นะครับ end credit แรกก็ไม่มีอะไรใช่ไหม end credit แรกก็จะเป็นแบบว่า
I
เบื้องหลัง X-Men อะไรต่างๆ นานาที่แบบสมัยนู้นย้อนมานะครับ มันให้ความ nostalgic ของเรานะครับ nostalgia ของเราสุดๆเลยนึกถึงอดีตว่าเราดู X-Men มาตั้งแต่ภาคแรก X-Men รวมกัน X-Men สุดท้ายมา X-Men Origin อะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ แต่ภาคที่ผมชอบคือแบบ First Class Day of Future Past อะไรประมาณนี้นะครับ X-Men ประมาณนั้น Apocalypse ช่างแม่ง ซึ่ง ทั้งหมดก็คือเป็น end credit แรกใช่ไหม แล้วพอ end credit 2 ก็จะเป็นช็อต ที่แบบว่าตอนโดนจับไปก่อนจะไปหา Cassandra ว่า ไอตัวของ Chris Evans อ่ะไอ Human Torch อ่ะแม่งพูดอย่างนั้นจริงๆ ที่แม่งแบบด่าแบบด่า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 แล้วก็เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นเธอเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ ไปพูดไปเลยเนี่ยเดี๋ยวไปพูดใส่หน้าเลยแล้วก็โขดฉันด้วยว่าฉันเป็นคนพูดนะครับสุดท้ายแม่ง Deadpool ก็ไปพูด แล้วก็ไม่มีใครคิดทั้งเรื่องใช่ไหมไม่มีใครคิดว่าแม่งพูดจริง ๆ นะครับ แล้วก็ คือมันก็เฉลยแล้วว่าเนี่ยเห็นไหม มีหลักฐานแล้วยืนยันว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำให้มันตายอะไรประมาณนั้นนะครับ คือมุกนี้ก็คือมุกที่เด็ดที่สุดในเรื่องหรือเปล่า คือมันมีมุกเด็ดๆหลายเรื่องนะครับ ทั้ง
It's been a challenging few years, for sure,
เรื่องของ ตัวแปรนะ ครับ ทั้งเรื่องของ
but I'm happy.
แบบมันชอบมันเล่นคำ
That's because of each and every one of you.
เยอะมันแบบว่าคุย
I'm the luckiest man alive.
จ้อไปเรื่อยเยอะนะครับ ตัวละครจริงอีกคนหนึ่งที่ว่าผมว่าเด่นมากในเรื่องนี้ก็คือตัวของ แมทธิวนะครับแม็กเฟเดนนะซึ่ง รับบทเป็น Mister Paradox นะครับ คนที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดขึ้นอ่ะ
Whoa, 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 whoa,
คนที่เป็นคนสั่งให้เอาตัว
whoa, whoa,
Deadpool ขึ้นไปเนี่ย
Is that supposed to be scary?
คนนี้จริงๆ ถ้า ใคร
Heaven isn't new for me, friendo,
ผมไม่ได้รู้จักเขาจากหนัง
but it is for Disney.
หรือว่าซีรีส์เรื่องอื่นนะ เพราะว่า ที่ผมแบบติดตาเลย แล้วก็ดูเข้ามาเนี่ยก็คือตัวของ Succession นะครับ ที่เป็นแสดงเป็นทอมอะนะครับ แสดงเป็นแฟนของลูกไอ้ตระกูล Succession เนี่ยก็คือ
You appear to have soiled yourself while unconscious.
มันฮามันเป็นตัวละครที่ฮาแล้วใน
I wasn't unconscious.
เรื่องนี้ก็คือ
Who are you?
Deadpool นี้ก็
Why am I here?
เป็นตัวละครที่แบบอย่าง ปั่น
Look at me.
นะครับ แล้ว มันเสียดายนะ เสียดายที่ไม่เห็นโลกินะครับ ไม่รู้ว่า คือแบบเราอุตส่าห์เห็น TVA เห็นทุกอย่างแล้วอะถ้าเราเห็นโลกิผมคิดว่าแบบ
This is your chance
ความฟินความอะไรต่างๆอะมันจะยิ่งมากกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ก็มันก็
to be a hero among heroes.
โอเคอะมันก็ ไม่ได้ถือว่า
I smell what you're stepping in, Sensei.
ขาดอะไรไปนะครับคิดดูนะ ถ้าเราไป
Your little cinematic universe is about to change forever.
TVA ใช่ไหม แล้วเราเห็น โลกิเอาโลกิก่อนคนแรกเลยเห็นทอม
I
ใช่ไหมครับหรือว่าเห็นแค่ตัวแปรอย่างตัวของซิลวี่ก็ได้นะครับหรือเจอโมเบียสหรือว่าเจอไอ ไอ้โจนาธานเมเจอร์นี่ไม่ต้องเอามา <laughs> เดี๋ยวจะมีเรื่องอีก Marvel นะครับ แล้วว่าเจอแบบ โอเบรอสใช่ไหมแบบที่แบบมีคีฮวยควรเนี่ยนะครับ ออกเสียงดีๆ อย่างเงี้ยคือแบบถ้าเอา 3-4 คนนี้มานะครับเราก็ร้องกรี๊ดแล้วนะครับ แต่อย่างน้อยก็มีแบบ B15 มาก็ยังโอเคนะครับ ยังพอได้อยู่เห็นบรรยากาศของ TVA นะครับ เพื่อนๆดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ คือคุณชอบ เรื่องอะไรนะครับ คือหลายๆคนก็อาจจะบ่นนะว่าแบบเบื่อ multiverse แล้วนะครับ multiverse ของ Marvel เนี่ย มันไม่ไหวแล้วนะครับ คือ ตั้งแต่หมอ แปลกใช่ไหมตั้งแต่
Don't just stand there, you ape. Give me a hand up.
สไปเดอร์แมนอะไรเงี้ยมันเหมือน multiverse มันเริ่มเยอะแล้วอะนะครับ
I'm actually okay. Thank you.
ก็อยากให้แบบโฟกัสที่หนังหรือว่าอะไรอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าเหมือนอันนี้ก็มันก็เป็นการเปิดประตูแหละให้ Marvel กับ X-Men เนี่ยมันก็แบบรวมกันได้แบบ จริงจังแล้วนะครับ ก็คือหลังจากเนี้ยถ้าเกิดว่า
But I care.
มีหนังเลยเรื่องต่อไปเนี่ยแล้ว Marvel มารวมกับ X-Men มันก็
For something important.
ไม่ได้แปลกแล้วเหมือนกับมันเปิดประตูมารวมกันนะครับ ก็
I waited a long time for this team up.
คิดว่าอย่างนั้น นะแล้ว น้องดัฟเน่ก็เหมือนได้ ชุบมาแล้วนะครับอาจจะมีบทในอนาคตเพราะว่า
In my world,
ไม่รู้ว่าฮิวจ์เขาจะแสดง X แสดงวูล์ฟเวอ รีนได้อีกนานแค่ไหนนะ
you're well regarded.
แต่อย่างน้อยก็คือเนี่ย มีวูล์ฟเวอรีนสาวนะครับ
You were an X-Men.
ก็น่าจะทดแทนกันได้อยู่นะครับ แล้วก็เห็นเขาเฉลยมาแล้วนะ
Fuck that, you the X-Men.
สรุปว่าตัวของ
But Wolverine,
Deadpool ผู้หญิงเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวของ Blake Lively นะ ตัวของภรรยา
he's a hero in my world.
ของ Ryan Reynolds เองนะครับ
Yeah, well,
ก็น่าจะเป็น
he ain't shit mine.
ทั้งหมดนะครับ ความรู้สึกของผมนะ ผมก็เหมือนกับ มา
Scott used to tell me about sick.
สาธยาย ให้ฟังแหละว่าดูหนังจบออกมารู้สึกยังไงบ้างนะครับ ความพีคๆของเรื่องเนี่ย
Started storing the beast.
ก็
But I could never think that I wanted to be there.
เหมือนตอนแรก เราเจอวูล์ฟเวอรีน ใช่ไหมฉากบู๊แต่ละฉากมันแบบ แม่ง
And it was too late.
ได้ใจแบบเอื้อเอื้อเอื้อนะครับ เจอคริสอี แวนเจอ
It's only 9 people,
อะไรต่างๆนานา
but my entire world is right here in this kitchen.
แล้ว ก็ ไอช็อตตอนที่ก่อนที่จะบู๊กับ
And I have no idea how to save it alone,
พวก variant ทั้ง หลายของ Deadpool อ่ะ
but you
ที่
know how to save it.
วูล์ฟเวอรีนที่ฮิวเนี่ยเอา hood ใส่ใช่ไหมครับปับใส่เป็นแบบว่าไอ้หน้ากากวูล์ฟเวอรีนเหมือนแบบใน comic เนี่ยแบบ <laughs> อย่างได้นะครับ
Whoever you think you are,
แล้วก็ทำให้ Deadpool บอกว่าแบบเนี่ยเก็บของดีไว้ตอน ท้ายใช่ไหมแบบเก็บของดีโผล่มานะครับ
you got the wrong guy.
ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีช็อตไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงนะ ลอง Comment มาได้นะครับ แล้วก็คุณให้คะแนนเท่าไหร่ นะครับสำหรับเรื่องนี้มุกตลกอะไรต่างๆ
Till you were.
นานาเนี่ยคุณให้เท่าไหร่ มันเยอะมากจริงนะ มันฟังแล้วมันแบบ
Are you ready?
เหมือนกับแม่ง ทุกๆ 1 นาที2นาทีแม่งก็ต้องแบบแม่ยิงมุกยิงมุกปะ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 นะครับ
Fuck yeah, I'm ready. I'm the Wolverine.
มุกแม่งเยอะมากนะครับ ให้คะแนนมาหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมให้สัก 8 แล้วกันนะครับสำหรับ
Stop it.
Deadpool ภาคนี้นะครับ ก็
I told you,
solid แบบ
you're not welcome here.
solid 8 เลยอะคือรู้สึกว่า
You're not welcome anywhere.
8 นี่กำลังดี
Out of my bar.
นะครับ
Just give me one more drink and then I'll...
ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังรีวิวซีรีส์ ใน
Hi, Peanut.
เรื่อง หน้านะครับ
I want you to come with me right now.
วัน นี้ผมไปแล้วครับผมขอบคุณมาก ที่รับชมครับผมสวัสดีครับ
Lady, I'm not interested. All right, well, I'm sort of on the tick-tick, so upsy daisy. Here we go.
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ